เราได้เน้นย้ำไปนะในทุกจังหวัดนะตอนที่ผมอยู่
ฝึกอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพผู้บังคับบัญชาและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่กองอาสารักษาดินแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัด การป้องกันการก่อความไม่สงบ ให้สามารถปฏิบัติภารกิจการถูกจัดตั้งจำนวนทั้งสิ้น100 นาย ให้มีความรู้เกี่ยวกับระเบียบ วินัยธรรมเนียมความรู้เกี่ยวกับกฎหมายอาญา และกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาตรวจจุดสกัด การตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะ ฝึกอบรม และกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 อำนวยความสะดวกด้านสถานที่ฝึกอบรม อุปกรณ์ประกอบการฝึกอบรม ได้กล่าวให้โอวาท มอบนโยบายให้กับผู้บังคับบัญชาและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนผู้เข้ารับการฝึกอบรม และกระทำพิธีเปิดการฝึกอบรม
ท่านผู้บังคับกองพันฝึกรบพิเศษที่3ท่านผู้บังคับบัญชามาแล้วเนี่ยเอามาฝึกร่วมกัน ทุกท่านคงทราบดีนะฮะว่าในส่วนของการปฏิบัติงานตั้งแต่เริ่มต้นที่มีกองสารแดนมาเนี่ย สมาชิกกองสารแดนนี่เป็นกองกำลังกึ่งทหาร แต่ว่า ได้รับการพิจารณาคัดเลือกมาจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ภายในเขตพื้นที่ เพื่อที่จะได้เป็นหูเป็นตาคอยดูแลคอยสอดส่องปัญหากิจการต่างๆสมาชิกกองสารแดนเราเข้าไปช่วยเหลือ บทบาทภารกิจของเราในขณะนั้นเนี่ย ก็มีเพิ่มมากขึ้น เมื่อมีเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยสารแดน ซึ่งขณะนั้นก็เป็นช่วงที่เขากำลังคิดที่จะยุบ นะฮะ กองบัญชาการกองสารแดนจะกับในส่วนของทางสำนักงบประมาณเองก็ดีหรือทางรัฐบาลเองก็ดีว่า สมาชิกของเรานั้น ในทางปฏิบัตินั้นยังมีความจำเป็นอยู่ นะครับ ก็ได้รับ ก็ในส่วนของ การดำเนินงานของเราเนี่ย สิ่งที่ ขอบคุณครับ ถ้าทำผลงานปรากฏก่อนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณสนับสนุนอื่นๆให้บรรจุใหม่ยังไม่เคยอบรมเลยยกมือให้ บรรจุใหม่
เราขายดูคนเดียวเลยนะ
เพราะถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็เหมือนกับเขาเห็นว่าเรา ไม่จำเป็น คือเหมือน1,000 กว่าคน แล้วตอนหลังเขาจะปรับลดให้เหลือประมาณ 15,000 หรือ 16,000 นะเหลือเท่านี้ เราก็ไปต่อสู้กันจนกระทั่งนั่นประมาณสัก 20,000 นะ 20,000 แล้วตอนหลังแต่ถ้าอันไหนที่จำเป็นเห็นไหมรัฐบาลเขาก็จะทุ่มเงินให้ทำนู่นทำนี่ทำอะไรเยอะแยะ นะ ก็ฝากดูความรู้หาความรู้เพิ่มเติมด้วย ครับ เพราะว่าภารกิจของเราคงไม่ได้เฉพาะทำในส่วนของฝ่ายปกครองอย่างเดียวนะคงไปร่วมกับหน่วยราชการอื่นก็ไปดูภารกิจไปร่วมมืออะไร แล้วก็ศึกษา